สวัสดีครับ วันนี้นะครับ beemotorpart จะมาเสนอนะครับ มาเสนอเป็นกระปุกปั๊มลอยนะครับ กระปุกปั๊มน้ำมันเบรกนะครับ ผมที่เขาเรียกกันว่า กระปุกปั๊มน้ำมันเบรกทั่วไปนะฮะแต่ตัวนี้จะเป็นทรงแบบว่าคล้ายๆที่เขาเรียกกันทรงตู้ปลานะครับ ลักษณะจะมี3สีครับ สีดำสีแดงแล้วก็สีทองนะครับ ผมตัวนี้ทำมาจากแบบว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เป็นแก้วครับ เพื่อทำให้ดูใส่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ คือซ้ายขวามือเบรกหรือมือคลัตช์นะครับใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นรถ2จังหวะหรือ10จังหวะขอให้ มันจะมีขามาให้นะครับ จะมีขาตรงหรือขาเป็นตัวงอแบบนี้นะครับ ที่ถึงแล้วก็มีขายึดอีกตัวหนึ่งพวกของกระปุกน้ำมันเบรกนะครับ ผมแต่ละตัวนะครับ ผม ตัวนี้ครับจะทำให้รถดูสวยงามครับ แล้วก็ทำให้มีสไตล์เป็นของรถทุกรุ่นนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็ตามนะครับ ผมจะไม่เหมือนใครนะครับ ผมลองเอาไปใส่ดูนะครับ จะมี3สีนะครับ ผมที่เขาเรียกว่ากระปุกน้ำมันเบรกนะฮะ เรื่องการจัดส่งนะครับ beemotorpart นะฮะจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ตามสโลแกนที่บอกนะครับ ผมส่งของไวครับ ได้ของชัวร์นะครับ ผมจาก beemotorpart ครับ